ทำการ์ดแต่งงานง่ายๆ ด้วยเว็บไซต์ LALAPIX และยังสั่งปริ้นได้ด้วยนะ ที่เว็บ LALAPIX จะมีกระดาษใช้ทำการ์ดแต่งงานให้เลือกถึง สอง แบบด้วยกัน หนา สามร้อย แกรมนะคะ ไม่บางเกินไป เหมาะกับใช้เป็นการ์ดเชิญมากเลยค่ะ จะมีเป็นกระดาษอาร์ตที่มีความมันๆลื่นๆ กับกระดาษปอนด์ที่มี texture แบบด้านเฉพาะตัว แถมในเว็บยังมีรูปแบบหลากหลายสไตล์ให้เราเลือกใช้ ธีมมินิมอล ธีมโมเดิร์น ธีมจีน abstract สวยๆ ทั้งนั้นเลย หรือจะเป็นการ์ตูนที่มี character ก็จะได้ feel หวานๆ น่ารักสุด ส่วนใครที่อยากออกแบบเองทั้งหมดก็เข้า upload your design ได้เลยค่ะ การออกแบบการ์ดแต่งงานเพื่อบ่งบอกความเป็นตัวเราและคนรัก จะทำให้คนที่ได้รับการ์ดรู้สึกถึงความใส่ใจของเราที่อยากให้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญ แถมยังเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของคู่เราได้ด้วยนะคะ พอโอเคแล้วเราก็เลือกจำนวนการ์ดที่เราต้องการสั่ง แล้วตรงนี้สามารถสั่งซื้อซองเพิ่มได้ด้วยนะ มีแต่สีสวยๆ เลือกจับคู่กับการ์ดของเราได้เลยค่ะ จากนั้นชำระเงินก็จะได้การ์ดแต่งงานฝีมือของเราไปแจกให้แขกแล้วค่ะสุดท้ายนี้ใครที่กำลังจะแต่งงาน ทีมงาน LALAPIX ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่อบอุ่นกันตลอดไป และหวังว่าพวกเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของเพื่อนๆนะคะ